หล่อเลือกได้ซานโชปัดย้ายอีกแล้วครับขณะที่ฮอยลุนเนี่ยก็เนื้อหอมหลายทีมจากอิตาลีครับลุมจีบรวมถึงข่าวผู้รักษาประตูตอนนี้เองก็มีอัปเดตเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นกันอีกบ้าง ไปดูกัน สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวสืบเนื่องจากในเกมเปิดซีซั่นที่แข่งกับอาร์เซนอลครับเกมดังกล่าวก่อนเกมเนี่ยมีเรื่องที่ถูกพูดถึงกันมากๆก็คือเรื่องของลาสมุสฮอยลุนที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมครับชุดดังกล่าวหลังจากที่รูเบน อโมริมบอกกับนักเตะว่าเขาต้องเจอปัญหาในการแย่งโอกาสลงเล่นในซีซั่นนี้ โดยที่กองหน้าชาวเดนมาร์กครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมมาสักระยะหลังจากผลงานน่าผิดหวังครับเมื่อฤดูกาลก่อนและแม้ยูไนเต็ดนั้นจะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยเกมใหญ่พบกับอาร์เซนอลแต่ทีมชุดปัจจุบันครับก็ยังเต็มไปด้วยผู้เล่นที่อโมริมมองว่าไม่เหมาะสำหรับแผนการลงเล่นทำให้เขาครับจะต้องตัดสินใจอีกครั้งสำหรับอนาคตข้างหน้า จากรายงานของลอรี่วิเวลครับนักข่าวจาก The Athletic ระบุว่าฮอยลุนที่ถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดพบกับอาร์เซนอลในบ่ายวันอาทิตย์นั้นมีโอกาสค่อนข้างสูงครับที่หลังจากนี้เขาอาจจะไม่ได้มีบทบาทในทีมของรูเบนอโมริมอีกแล้วด้วยโดยรายงานยังระบุเพิ่มเติมครับว่าฮอยลุนเนี่ยยืนกรานว่าเขาต้องการอยู่และสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองโดยนักเตะครับยังคงแสดงความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพตลอดช่วงเวลาที่เหลือแม้จะตกเป็นข่าวการย้ายทีมครับแต่การที่เขาไม่ได้ถูกใช้งานแม้แต่นาทีเดียวในเกมอุ่นเครื่องกับฟิออเรนติน่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนู้นอาจจะเป็นสัญญาณชัดเจนครับว่าบทบาทของเขาในทีมกำลังจะหมดลงรวมถึงการถูกตัดชื่อในเกมล่าสุดด้วย ยูไนเต็ดมีความต้องการขายขาดมากกว่าปล่อยยืมครับแม้จะต้องยอมรับว่าคงจะไม่ได้ค่าตัวใกล้เคียงกับมูลค่าที่เคยซื้อมาและก็เปิดกว้างครับสำหรับการเจรจาปล่อยยืมเช่นกันนะตอนนี้แต่ยังไงก็ตามครับยังต้องรอดูทิศทางในอนาคตของฮอยลุนว่าจะเปลี่ยนไปหรือไม่แต่การถูกตัดชื่อออกจากเกมใหญ่เปิดฤดูกาลแบบนี้ครับก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วว่าบทสรุปอาจจะไม่สวยงามสำหรับอดีตดาวรุ่งจากเซเรียอาคนนี้ โดยที่เขาครับมีสถิติการทำประตูไม่ได้ไปกว่า 21 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลายเป็นภาพสะท้อนครับถึงผลงานอันน่าผิดหวังเมื่อตอนนี้ทีมครับมีทั้งเบนจามินเชสโกโจชัวเซิร์กซีหรือแม้แต่มาเตอุสคุนญ่าครับที่อยู่เหนือกว่าเขาในลำดับความสำคัญของกองหน้าและมันก็ส่งผลให้ฮอยลุนครับมีแนวโน้มสูงที่เขาอาจจะต้องย้ายออกไปภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านี้ ขณะที่อีกหนึ่งนักข่าวอย่างฟาบิซิโอโรมาโน่ครับก็ได้ออกอัปเดตแบบชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของฮอยลุนที่กำลังถูกเชื่อมโยงครับกับการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างหนักซึ่งทีมที่เกี่ยวข้องก็คือ AC มิลานครับที่ให้ความสนใจในตัวแข้งคนนี้ โดยที่โรมาโน่ยืนยันชัดเจนว่าฮอยลุนครับจะไม่อยู่ในทีมแมนยูไนเต็ดและเส้นทางของเขากับสโมสรนั้นจบลงไปแล้ว สโมสรส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการผลักดันให้เขาครับย้ายออกจากยูไนเต็ดซึ่งฮอยลุนเองก็กำลังประเมินทางเลือกของตัวเองอยู่นะตอนนี้ครับ โดยที่รายงานนี้สอดคล้องกับที่ลอรีวิทเวลครับรายงานเช่นกันว่าฮอยลุนเนี่ยแม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าอยากอยู่ต่อแต่ตอนนี้ครับก็มีหลายสโมสรสนใจดึงตัวเขาไปร่วมทีมอย่างทีมแรกคือ AC มิลานครับที่เป็นตัวเต็งในการคว้าฮอยลุนเข้าใจกันว่า AC มิลานครับมั่นใจว่าพวกเขาอยู่ในตำแหน่งตัวเต็งครับในการคว้าฮอยลุนไปร่วมทัพหลังจากมีการพูดคุยกับนักเตะไปเมื่อต้นสัปดาห์นี้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กรับรู้ถึงความสนใจจริงจังของ AC มิลานและทางสโมสรจากอิตาลีครับได้วางแผนอย่างชัดเจนไว้สำหรับเขาแล้วตามรายงานพิเศษจากดีนโจน ขณะเดียวกันอินเตอร์มิลานครับก็จับตาสถานการณ์ของเขาหากมีโอกาสที่แมนยูไนเต็ดครับจะปล่อยยืมในช่วงท้ายของตลาด ขณะที่ยูเวนตุสและก็อตาลันตาครับก็ตกเป็นข่าวอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งรายงานของโรมาโน่เองครับก็บอกว่าตอนนี้นาโปลีติดต่อหายูไนเต็ดด้วยครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยประสบปัญหากับการที่โรเมลูลูกากูได้รับอาการบาดเจ็บและต้องพักมากกว่า 3 เดือนนาโปลีครับได้สอบถามเงื่อนไขการยืมตัวของลาสพุตฮอยลุนแม้ว่าตอนแรกพวกเขาครับจะแสดงความสนใจในตัวของโจชัวเซิร์กซีมากกว่าแต่ว่ายูไนเต็ดนั้นมีแผนจะเก็บเขาไว้เลยทำให้ไม่มีการเจรจาเรื่องการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นสำหรับตัวของโจชัวเซิร์กซีนั่นเองครับส่งผลให้ทางฝั่งนาโปลีเองครับก็เลยเบนเป้ามาที่ลาสพุตฮอยลุนมากกว่าซึ่งยูไนเต็ดครับก็ต้องการปล่อยตัวเขาในราคาที่ 40 ล้านปอนด์และก็จะพิจารณาครับการยืมตัวภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าณตอนนี้ครับยังมีทีมจากเยอรมันอย่างอาร์เบไลป์ซิกที่กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่และรายงานล่าสุดครับก็ยังเชื่อมโยงเขากับโอกาสอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อเช่นกันโดยเป็นการอาจจะย้ายไปอยู่กับฟูแล่มแม้โอกาสเกิดขึ้นอาจจะน้อยสักหน่อยครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนั้นวันสำคัญในการตัดสินใจอนาคตของฮอยลุนครับกำลังใกล้เข้ามาและก็ยังไม่แน่นอนครับว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่ดูเกือบจะแน่นอนมากที่สุดก็คือการที่เขาครับจะไม่ใช่นักเตะของแมนยูไนเต็ดอีกแล้วเมื่อถึงเส้นตายตลาดซื้อขายครั้งนี้ครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยคงไม่ได้รู้สึกเสียดายที่น้องมันจะต้องย้ายออกแต่คงรู้สึกคล้ายๆกันครับว่าน่าเห็นใจมากกว่ายิ่งได้เห็นคลิปครับที่เจ้าตัวต้องมาทำกิจกรรมกับทางพรีเมียร์ลีกในการพูดชื่อตัวเองยิ่งเห็นแล้วก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแหละครับวิถีของฟุตบอลส่วนตัวเชื่อว่าครั้งหนึ่งครับถ้าคุณเป็นยูไนเต็ดด้วยหัวใจแล้วแฟนๆก็จะรักคุณแบบยูไนเต็ดตลอดไปเช่นเดียวกันหวังว่าถ้าหากเขาครับวันหนึ่งจะต้องออกไปจริงๆเนี่ยก็ขอให้ออกไปแบบที่ออกจากผีแล้วก็ได้ดีแบบสกอตตี้นะครับ และมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ถูกพูดถึงและน่าเป็นห่วงเป็นกังวลที่สุดหลังเกมกับอาร์เซนอลก็คือผู้รักษาประตูครับ แน่นอนว่าจริงๆเนี่ยกองกลางก็ดูจะสำคัญเหมือนกันแต่ตอนนี้ครับด้วยที่ตำแหน่งนี้ตัวเลือกเราเยอะแม้จะไม่ได้ดีมากใช้คำว่ายังพอฝืนๆใช้ได้ครับเพราะซีซั่นนี้เราก็ไม่ได้แข่งทีแต่จากเกมล่าสุดเนี่ยกลับเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยแหละครับที่ยังกังวลไม่หายทั้งจากสีหน้าสีตาไม่มีความดุดันไม่มีความมั่นใจฝีมือก็ไม่ได้แย่หรอกครับแต่ติดที่พวกเขาเนี่ยชอบผิดพลาดกันบ่อยซึ่งประตูมันคือตำแหน่งที่ถ้าผิดพลาดก็คือแพ้ได้เลยเห็นตัวอย่างจากเกมล่าสุดครับแค่ครั้งเดียวก็ตัดสินผลการแข่งขันได้ ซึ่งหลังจากที่เกมนี้เองครับก็มีเรื่องราวอัปเดตต่อเนื่องโดยมีความเชื่อมั่นว่าตอนนี้ยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอจริงจังเพื่อคว้าตัวเซนเน่เลมแมนผู้รักษาประตูของเรยัลอัลเวิร์ปในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนตลาดซื้อขายจะปิด ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของอัลไทบายินเดียทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับถูกตั้งคำถามอีกครั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอกาสของบายินเดียครับเกิดขึ้นหลังจากที่โอนาน่าเนี่ยถูกตัดชื่อออกจากทีมโดยเข้าใจกันว่าโอนาน่าครับหายจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วแต่ว่ารูเบน อโมริมเลือกใช้นักเตะที่ลงเล่นมาตลอดช่วงพรีซีซั่นทั้งบายินเดียครับเป็นตัวจริงและก็ทอมพีตันอยู่ที่มานั่งสำรอง ตามรายงานบอกว่าอโมริมครับไม่มั่นใจกับตัวเลือกในตำแหน่งผู้รักษาประตูในตอนนี้และต้องการให้สโมสรครับหาทางออกใหม่สำหรับฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้เองยูไนเต็ดครับเคยติดต่อขอยืมตัวเอมี่มาร์ติเนสนายทวารชาวอาร์เจนตินที่ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าเขาพร้อมย้ายแต่ว่าวิลล่าครับแจ้งชัดว่าต้องการขายขาดเท่านั้นโดยตั้งราคาไว้ 40 ล้านปอนด์และยูไนเต็ดครับก็ตัดสินใจที่จะไม่เดินต่อขณะที่ในดีลของดอนนารุมม่านั้นก็ต้องบอกว่ามีเพียงแค่ข่าวลือครับและก็มีเพียงแค่การติดต่อสอบถามกันไปเพียงเท่านั้นไม่ได้มีการติดต่อกันแบบจริงจังแต่อย่างใด ซึ่งว่ากันว่าตอนนี้ครับจากความผิดพลาดของบายินเดียเนี่ยอาจจะทำให้ทางยูไนเต็ดกลับมาเดินหน้าล่ามือกาวตัวเลือกเบอร์หนึ่งรองจากมาร์ติเนสอีกครั้งครับซึ่งก็คือชื่อของเซเน่เลมแมนโดยที่แต่เดิมพวกเขาครับหวังว่าจะใช้งบประมาณที่เหลือทั้งหมดในตลาดซื้อขายรอบนี้กับตำแหน่งกองกลางโดยที่กำลังหาตัวเลือกอื่นครับนอกจากคาร์ลอสบาเลบาแต่ก็เชื่อกันว่าตอนนี้ครับทางฝั่งสโมสรกำลังพิจารณาการจัดสรรงบบางส่วนมาสู่ตำแหน่งผู้รักษาประตู ยูไนเต็ดครับเพิ่งติดต่อสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของเลมอนอีกครั้งหลังจากที่เขาครับอยู่ในลิสต์เป้าหมายของทีมมาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ ผู้รักษาประตูวัย 23 ปีครับตกเป็นเป้าหมายของอินเตอร์มิลานอยู่เช่นกันนะตอนนี้แต่ก็เข้าใจว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ส่งสัญญาณบอกว่าเขาให้ความสนใจย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่า ซึ่งแหล่งข่าวภายในยูไนเต็ดเองครับก็ระบุว่าสโมสรมั่นใจว่าจะสามารถชนะการคว้าตัวเขาได้แต่ว่าตอนนี้ครับสโมสรจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างชัดเจนและก็เด็ดขาดว่าพวกเขาจะเอายังไงกันแน่จะดำเนินการตามแผนนี้หรือเปล่าและจะเลือกผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามากับทีมนี้หรือไม่เชื่อว่าภายในสัปดาห์นี้แหละครับน่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาว่าทีมเนี่ยจะต้องการเสริมผู้รักษาประตูหรือเปล่า ซึ่งส่วนตัวสำหรับตำแหน่งนี้และก็กองกลางครับยังรู้สึกว่า 50-50 อยู่ทั้ง2ตำแหน่งเลยมีโอกาสที่สโมสรครับอาจจะไม่เสริมใครแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับรวมถึงอาจจะเสริมตำแหน่งหนึ่งหรือว่า2ตำแหน่งก็ได้เช่นเดียวกัน และเชื่อว่าเกือบทุกคนครับก็คิดว่าอยากให้เสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูแน่ๆแต่ว่าจะเป็นใครนั้นก็ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไว้ได้ตามความคิดของทุกคนครับ มาทีนี้มาที่ข่าวสุดท้ายครับคือข่าวของไอ้ตัวปัญหาอิสระเสรีจาดอนซานโชคนดีคนเดิมอีกแล้วครับที่มีรายงานบอกว่าเจ้าตัวปัดข้อเสนอจาก2ทีมล่าสุดที่ติดต่อเข้ามาอย่างทางโรม่าครับขณะเดียวกันก็ชะลอการเจรจากับอีกหนึ่งสโมสรเนื่องจากต้องการรอดูข้อเสนอที่ดีกว่าตามที่ฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเปิดเผย ปีกชาวอังกฤษคนเก่งว่าที่เจ้าของบอลลงดอร์300 สมัยครับช่วยเชลซีคว้าแชมป์ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกและพาทีมจบอันดับที่ 4 ของพรีเมียร์ลีกได้คว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ไปครองได้สำเร็จครับ แต่ด้วยที่แม้ซานโชจะทำผลงานดีขึ้นเมื่อออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่ก็ยังไม่มากพอครับที่จะทำให้ทางเชลซีนั้นตัดสินใจซื้อขาด พวกเขาเลือกที่จะหลีกเลี่ยงภาระซื้อถาวรที่ราคา 25 ล้าน โดยยอมจ่ายค่าชดเชยครับให้ยูไนเต็ดไปเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้น หลังจากนั้นซานโชครับก็ดูจะพยายามหาสโมสรใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ และมีการเจรจากับโรม่ามาในที่สุดครับแหล่งข่าวยืนยันว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโรม่ามีความคืบหน้าในการดึงตัวปีกคนนี้หลังบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับยูไนเต็ดในรูปแบบการยืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดที่ 20 ล้านปอนด์แต่ก็มีรายงานเพิ่มเติมหลังจากนั้นมาว่าซานโชครับไม่เต็มใจจะลดค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาเพื่อย้ายไปโรม่าโรมาโน่ได้ให้ข้อมูลล่าสุดผ่านทางโพสต์ 3 ครั้งบน X ครับโดยที่โพสต์ครั้งแรกเป็นการยืนยันว่าซานโชไม่ยอมรับข้อเสนอของทางโรม่าครับขณะที่โพสต์ที่ 2 คือบอกว่ายูไนเต็ดครับพร้อมจะตอบรับข้อเสนอแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาด 20 ล้านปอนด์จากโรม่าแล้วแต่ปัญหาก็อยู่ที่การเจรจาส่วนตัวกับนักเตะนั่นแหละครับที่สโมสรจากอิตาลีไม่สามารถตกลงได้และในโพสต์ต่อมาคือโรมาโน่ครับยังเสริมว่าเอเจนต์ของซานโชได้แจ้งกับโรม่าอย่างเป็นทางการแล้วว่าตอนนี้พวกเขาจะไม่รับข้อเสนอ ส่วนทางด้านอีกทีมหนึ่งอย่างเบซิกตัสครับก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจอย่างจริงจัง มองว่าการดึงตัวซานโชเข้ามาครับจะเป็นการเสริมทัพที่เป็นสัญลักษณ์ครั้งสำคัญของซุปเปอร์ลีกตุรกีได้เบซิกตัสครับพร้อมจ่ายที่ราคา 20 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขาเช่นกันซึ่งเป็นตัวเลขที่ยูไนเต็ดครับพึงพอใจพวกเขาได้ติดต่อยูไนเต็ดมาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเพื่อพูดคุยความเป็นไปได้แต่ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อเพิ่มเติมครับและดีลในตอนนี้ก็อยู่ในสถานะการพักไว้ก่อน โดยที่ว่ากันว่าซานโชครับยังต้องการรอดูข้อเสนอจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปว่าจะมีเข้ามาหรือเปล่าก่อนที่จะพิจารณาการย้ายไปเบซิกตัสซึ่งเขาก็จะเปิดการเจรจากับเบซิกตัสครับก็ต่อเมื่อที่ตัวเขาเองนั้นยังคงเป็นผู้เล่นของยูไนเต็ดหลังจากตลาดซื้อขายหลักปิดตัวลงในวันที่ 1 กันยายน ทั้งนี้ตลาดซื้อขายของตุรกีครับยังเปิดจนถึงวันที่ 12 กันยายนและบ่อยครั้งที่ลีกสูงสุดของพวกเขาครับมักจะกลายเป็นเป้าหมายปลายทางสำหรับนักเตะที่กำลังดิ้นรนหาสโมสรใหม่และซานโชครับอาจจะเป็นรายต่อไป ขณะที่ทีมอย่างยูเวนตุสและก็ดอร์ทมุนด์ครับยังจับตาอย่างใกล้ชิดแหล่งข่าวเข้าใจว่าซานโชมีท่าทีเปิดกว้างที่จะปรับลดค่าเหนื่อยให้กับยูเวนตุสมากกว่าโรม่าด้วยซ้ำ ยูเวนตุสดอร์ทมุนด์และก็แอตเลติโกมาดริดต่างก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ของเขาอย่างใกล้ชิดอยู่ตอนนี้โดยที่ยูเวนตุสครับตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับซานโชมาหลายเดือนพวกเขามีศักยภาพจ่ายค่าเหนื่อยมากกว่าโรม่าส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เองครับก็เคยช่วยกอบกู้เส้นทางการค้าแข้งของซานโชมาแล้วและครั้งนี้ครับอาจจะกลับมาเป็นตัวเต็งอีกครั้งได้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวรอบวันที่ผ่านมาคิดเห็นยังไงกันบ้างกับทั้งข่าวของฮอยลุนผู้รักษาประตูคนใหม่และขอหนึ่งคำสั้นๆให้กับน้องฟรีดอมหน่อยแล้วกันครับ สุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารและเรื่องราวให้ฟังกันเกือบทุกวัน คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วเจอกัน